ขอดู taste ที่สร้างได้ไหม
ได้ได้ค่ะ ได้นี่
โอ้โหพี่ไปเรียนท่า pose แบบนี้มาจากที่ไหน
มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ
ขอเช็ค ดี เอ็น เอ หน่อย นี่
นี่
เอแซป
Yes sir.
รากิ
Yes sir.
ใครถ่ายรูปให้เนี่ยสวยขนาดนี้
หนูสวยอยู่แล้วถ่ายยังไงก็สวย
เป่าลูกโป่งด้วยเป่าที่ไหนนี่
ไปถ่ายที่สวนรถไฟมา
สวยมากเลย พี่เจ้ขนาดนี้พี่คิดว่าพี่ taste อะไรครับ
taste เด็กเอ๋อ
ฮะทำไมอ่ะ
นอนน้อย ออกแนวแบบเท่ๆ fierce ๆหน่อย
เป็นแนวแบบน่ารักน่ารักสดใสอะไรประมาณนี้
อ๋อ
น่าจะ taste เกาค่ะ
อุ้ยเกาหลีเกาใจอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างนี้เลย
ถ้าเกาหลีเกาใจอย่างนี้พี่มีของรางวัลมาให้นะ นี่เลย น้องอุ่นใจ AIS ZEED ห้า จี เอาไปนอนกอดเล่นนะ
ขอบคุณครับ
ครับ อย่าลืมเอาไปถ่ายรูปกับน้องอุ่นใจด้วยนะ ครับ บ๊ายบาย แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะ taste ไหนก็ดีหมดไม่มีข้อจำกัด และไม่ควรมีมาตรฐานไหนมากำหนดการเป็นตัวเองคือดีที่สุดครับ ในส่วนของคลิปนี้ขอบอกสิ่งดีๆต่อให้กับวัยรุ่น taste ดี มาใช้ AIS ZEED ห้า จี เพราะตอบโจทย์วัยรุ่นมากที่สุด ทั้งปริมาณ และสิทธิพิเศษที่ได้ มีทั้งแบบเติมเงินหรือจะรายเดือน น้องๆนักเรียนนักศึกษาห้ามพลาดเลยนะจ๊ะ แถมมี AIS Point ที่เหมาะกับวัยรุ่นสยามที่แลกรับส่วนลดได้อีกเพียบเลย